สวัสดีครับ วันนี้มีแลบการ setup ตัว Secondary DNS Server บน Windows Server 2016 นะครับ โจทย์ของเราก็คือเราจะทำการสร้างตัว Secondary DNS Server คือมี DNS Server 2 เครื่อง คือมี Master กับ DNS Second ตัว DNS Master เราจะเซตเป็น IP 192.168.88.5 ตัว Second เป็น.6 ตามรูปไดอะแกรมอันนี้นะครับ เราไปเริ่มทำกันเลย step แรก เราต้องทำตัว DNS Master ก่อน ให้เราติดตั้งตัว Role and Feature ตัว DNS Server ขึ้นมา แล้วก็ไป Config คลิก DNS Manager เสร็จแล้วให้ทำการ forward lookup zone ขึ้นมาใหม่ 1 โซน เราก็สร้างโซนใหม่ ตัว Master ให้สร้างเป็น primary zone กด next แล้วตั้งชื่อโซน itikz.hotel กด next ก็ next next finish เราจะได้โซน Master มาแล้ว แล้วก็ให้ทำการสร้าง Reverse Lookup Zone คลิก New Zone Next เลือกเป็น Primary Zone Next เลือกเป็น IP address v4 Next แล้วพิมพ์ IP address ที่ต้องการ reverse .8 กด Next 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 Finish เราก็ได้ Reverse Lookup Zone มา step ต่อไป คลิกที่ Forward Lookup Zone Add Host A มา ก็คือ step แรกเอาเครื่องตัวเองก่อน NS 01 IP ก็เครื่องตัวเอง 192.168.88.5 เครื่อง Master เป็น.5 แล้วก็ติ๊กตรงนี้ เพื่อสร้าง Reverse Lookup อัตโนมัติ กด Add Host กดโอเค เราไปดูตรง Reverse กด Refresh เห็นไหมครับ มันก็จะสร้าง pointer ชี้กลับไปที่เครื่อง NS01 ให้เรา แล้วสร้าง host ตัวที่ 2 ของเครื่อง secondary ns 02 IP เป็น 192.168.88.6 กด add host แล้วก็สร้างอีกตัวหนึ่ง ตั้งชื่อเป็น www ใส่ IP 192.168.88.11 ตัวนี้เราจะเอาสร้างตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมา 1 ตัวใช้ IP เบอร์ 11 ในการ test แบบนี้ กด add host ก็จะมีค่า host อยู่ 1 2 3 3 ตัว IP 88.5.6.11 Reverse lookup กด refresh โอเคมาครบ เมื่อเราสร้าง host ให้แต่ละเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว step ต่อไปให้ทำการ forward โซนไปให้เครื่องตัวที่ 2 ก็คลิกที่ ชื่อ ตัว ชื่อโดเมนของเรา คลิกขวา เลือก property ขึ้นมา ให้ลองเช็ค name server นิดหนึ่งว่าตรง name server IP address เนี่ยมันโชว์ไหม ถ้าไม่โชว์ก็ไป edit พิมพ์ IP address ของเครื่องมา 192.168.88.5 มันต้องขึ้นสีแดงมัน resolve กลับมาได้กดโอเค อันนี้คือเช็คที่ name server เสร็จแล้ว zone transfer ที่ zone transfer ตรงนี้เลือกเป็น only to the following server กด edit ตรงนี้ให้ใส่ IP ของเครื่อง ที่เราจะ transfer ไปคือเครื่อง secondary 192.168.88.6 กดโอเคไป Notify อันนี้ก็ใส่ IP ของเครื่องจุด6เครื่องที่ 2 กดโอเค Apply by กดโอเค อันนี้เป็นการติดตั้งเครื่องที่ 1 เรากดปิดหน้าต่าง เวลาเซตค่าตัว DNS ของเครื่องที่ 1 ให้เราชี้ DNS ไปที่ IP 192.168.8.5.6 ทั้งสองเครื่องนะครับ ให้ชี้ไปที่ .5.6 เดี๋ยวเราจะไปทำงานที่เครื่องที่ 2 อันนี้ที่เครื่องที่ 2 เราไป config DNS Manager เข้ามาปุ๊บ forward lookup zone เราคลิก new zone มากด next เครื่องที่ 2 ให้เลือกเป็น secondary zone กด next ก็ใส่ชื่อเหมือนกัน itikz.hotel กด next อันนี้ให้ใส่ IP ของเครื่อง master .5 เครื่องหลัก มันต้อง resolve เป็นสีเขียวกด next finish เมื่อเราสร้าง forward zone แล้วมันก็จะเป็นเครื่องหมายสีแดงกากบาท มันยังไม่สามารถ connect กับตัวเครื่อง master ได้ เราข้าม step นี้ไปก่อนไป เดี๋ยวเราต้องไปให้มัน connect กับตัวเครื่องแม่ เราไปสร้าง reverse lookup zone ก่อน ก็คลิก new new zone next เลือกเป็น secondary zone next เลือกเป็น IPv4 next แล้วใส่ IP ที่ต้องการ reverse อันนี้ใส่ IP ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องแรก 88.5 กด next finish step ต่อไป อันนี้มันก็จะเป็นสีแดงทั้งสองเครื่อง ให้กลับไปที่เครื่อง DNS 01 ตัว NS 01 คือเครื่องแม่ เข้าไป config ทำการ transfer ไปเครื่องที่ 2 ให้เราคลิกที่ เช็คดูก่อนว่ามัน NS lookup เจอไหมก็คลิกที่ตัว DNS server เลือก lookup โอเค มันก็ lookup มาเป็น IP เครื่อง .5 อันนี้เราทำงานอยู่ที่เครื่อง server 01 DNS NS 01 แล้วเราไปเช็คที่เครื่อง NS 02เราต้องทำการ transfer ตัว DNS Master มาเครื่อง Second ก็ให้ไปทำที่เครื่อง NS 02 หรือเครื่องที่ 2 นะครับ คลิกขวาที่ชื่อโดเมนและเลือก Transfer for Master ดูสิ Transfer ได้ไหม ก็ refresh ดูหน่อย transfer มาแล้ว แล้วก็ transfer ตัว reverse lookup zone refresh ยังไม่มา ถ้าไม่ได้ ให้กลับไปที่เครื่อง NS 01 เข้า DNS Manager เข้าไปที่ Reverse Lookup แล้วก็คลิก Property ดู Name Server อันนี้ IP address มันมีปัญหาอยู่เราต้องเข้าไปใส่ IP ให้มัน .5 อันนี้เครื่องตัวมันเอง .5 โอเค กด Apply เข้าไปดูโซน Transfer เรายังไม่ได้กำหนดก็กด Edit 192.168.88.5 ต้องเป็น.6 เครื่องที่ 2 กดโอเค ต้อง Notify ติ๊กตรงนี้ไป IP 192.168.88.6 IP เครื่องที่ 2 กดโอเค Apply โอเค ไปดูเครื่อง NS 02 Transfer ใหม่ คลิกที่ Domain คลิกขวา เลือก Transfer from Master โอเค มันก็จะ transfer มาทั้งโซน forward และ reverse zone เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้งตัว secondary DNS server นะครับ เราก็สามารถใช้ตัว DNS ได้ 2 เครื่อง ถ้ากรณีที่เครื่องที่ 1 ล่ม เครื่องที่ 2 ก็จะทำงานแทนนะครับ โอเค ขอบคุณครับ